วันนี้มา ไถนานะครับ ไถนานี่นกมาอ้อม ล้อมรอบรถเลยนะฮะเวลาเราไถไปมันจะมีหนอนมีอะไรขึ้นมา มันก็จะมากินนะ พยายามหาวิธีถ่ายรูปไว้นะ แต่มันก็จะหลบนะครับถ้าเราจอดรถ เออ ถ้าดับเครื่องนี่มันก็หนีเลยนะ ตอนนี้มันหลบไปตรงนั้นแล้ว เมื่อกี้มีนกสวยๆเยอะแยะเลยนะครับ
สุนทานด้วยกันเพื่อเด็กน้อย
เมื่อก่อนนกเอี้ยงนะครับ นี่คือนกเอี้ยง มันก็จะตามควาย นะเกาะบนหลังควาย หากินบนหลังควาย นะสมัยก่อน แต่ตอนนี้นะควายเปลี่ยนเป็นควายเหล็กแล้วนะทำนา มันก็ยังห้อมล้อม ควายอยู่ดีนะนกเอี้ยงจะหากินกับเนี่ยกลางทุ่งนาอย่างเงี้ย นะครับเวลาไถขึ้นมา มีหนอนแมลงอะไรมันก็กินนะ เต็มเลยนะนกเอี้ยงจะเยอะที่สุด นะก็มีบ้างที่มีนกอย่างอื่นเข้ามานะครับ นะ นกอะไรไม่รู้สีน้ำเงินเมื่อกี้ สีเขียวบ้าง น่าจะเป็นนกแก้วนกอะไรหรือเปล่า หายไปแล้วนะครับ ผมถ่ายตัวนี้จะไม่ให้ถ่ายรูปเลยนะ จับโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บนี่หายวับเลย แต่นกเอี้ยงไม่ไปไหนนะครับมันเหมือนเชื่องยังไงไม่รู้
ขอบคุณพี่น้องมาแชว เปิดทางให้ปลอดภัยมุ่งไป
อ่า
ไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่ที่ให้
เนี่ยวันนี้ไถนาได้ประมาณ
เปิดสิ่งกีดขวางสู่เส้น
โอ้เกือบสิบแล้วมั้งเนี่ย
ผู้ใหญ่ ที่รวมน้ำใจเรานักปั่น อุดรธานีเขตสามเรานั้นมุ่งมั่นปั่นใจเกิน
อ่ายังจะเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่จะทำต่อ นะช่วงนี้พักเครื่องยนต์ พักเครื่องยนต์นะ ก็เลยถ่ายนกเล่นๆ น่าจะเป็นนกกดนะครับตัวนี้ สีน้ำเงิน อ่ามันก็จะเดี๋ยวผมจะลองเคลื่อนรถไถดู ว่ามันจะหนี นะครับ นกเอี้ยงก็ยังมาอยู่ แน่ยังอยู่นะครับยังอยู่ ยังอยู่จุดเดิม นกกดนะ มันจะอ้อมอยู่ตามโดยที่ผมไถนานี่แหละ นะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับวันนี้ ไถไปประมาณสี่สิบห้าไร่นะ ไถฮุดนะฮะไถดัก เสร็จแล้วก็จะไถแปรไถแปรก็จะ เสร็จแล้วก็มาหว่าน ครับ วันนี้พามาดูนก คลิปนี้เนี่ย แหมมันก็จะหากินอะไรนะ ตอนนี้แดดร่มลมตกประมาณบ่ายสี่โมง มันก็จะมาหากินนะนก ที่เราไถพลิกหน้าดินไปนะมันก็จะมี อะไรอะหนอนแมลงนะครับขึ้นมามันก็จะอ้อมรถไถนะเมื่อก่อนก็จะอ้อมควาย ตอนนี้ก็อ้อมรถไถแทนนะควายเหล็ก อ่า ยังมีเรื่อยๆนะครับมีนกกระยางด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ยังไม่มานะ เย็นมานะครับ นี่ นกกระยางก็เริ่มมา นกเจ้า เยอะเลยนะครับแถวสระน้ำเนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่กับควายครับรถนกพวกนี้ เออเห็นไหมมันมีควายมันก็จะมา อ่ะ สุดท้ายแล้วครับให้สุดท้ายแล้ว นี่ผลงานนะครับ เสร็จแล้วครับ
เป็นที่ลือที่
มาด้วยหัวใจอบอุ่น
ได้การเข้ามุมนะ
อยู่ใต้ฟ้ แผ่นไหนหัวใจนักปั่นเพื่อกันและกันตลอดไป เสือหมอบหรือเสือภูเขาคู่ใจของเราพาเราฝ่าถึงเส้นชัย ขอบคุณพี่น้องมาแชว เปิดทางให้ปลอดภัยมุ่งไป ไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่ที่ให้ทาง เปิดสิ่งกีดขวางสู่เส้นชัย ขอบคุณ ผู้